เรามาเก็บดอกหอมกันค่ะ มาเก็บดอกหอมกันค่ะ
O da roka.
โรคค่ะ โอ้ นี่นะคะล็อกค่ะ ร็อกค่ะ มันจะชอบ
Korkutmayın, gel o zaman yumurtlamazlar, gel.
จะชอบ มากเลยนะคะ อันนี้
Korkutmayın, gelin.
มะกอก มะกอกดอง แต่ว่า อันนี้ขมมาก <laughs> ฮะ ไหนหมี ไหน อันนี้ไข่นะคะทำมาให้เด็กๆ นี่นะคะ มื้อที่รอคอย
Neriman abla gel buraya.
Elim değil ucuna.
ตรงนี้จะเป็น
Nereye Sen damat buraya çök.
ตับนะคะ ตับ
Çocuklar zaten
เจียหรือเรียกว่าเจียนะคะ
Abiye yaptırınca olarak.
อื ม
Şeyin
Hadi sen koş, koş şu tarafa doğru koş.
Benimki mi?
Bak,
Ha, Taha. Ha, bizi bir çeker misin bak şu masa şeyken.
นี่มีม้าด้วย ม้า <laughs>
Yani öyle farklı kitapta problemler var. Yani Birlikte diye bir adam var.
ทานอาหารเสร็จก็ได้เวลาตามล่าหาเชอรี่ค่ะ
Dede gitti, hadi gel gidelim dedi.
และแล้วเราก็ได้มา เก็บลูก เชอรี่นะคะ รู้สึกว่า คุณน้าจะเก็บไปหมดแล้ว นี่หวานมาก นี่ นี่ค่ะ อืม หวานมาก อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่า หวานมาก อืม อืม นี่เราก็ต้มชาไว้นะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็มาจัดชาได้เลย
O yoğurt nasıl kuruluyor?
Onu işte katı hale getiriyorlar. Süzme yoğurt ya zaten, düz yoğurt değil. Torbaya koyup
พี่แซมมันแย่งกินชาแม่หมดเลยค่ะ วิวดีมากค่ะ ทะเลภูเขา ต้นไม้พวกนี้รอบๆข้างก็จะเป็นต้นเชอร์รี่นะคะ สวนเชอร์รี่ คือเรามีความพยายามมากนะคะ ที่จะเด็ด ทุกต้นเชอร์รี่ในบ้านบอสนะคะ <laughs> นี่นะคะ จ้ะ มา อันนี้จะอยู่ต้นนี้จะอยู่ไกลหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ อ่ะพี่แทนอ่ะ ยามี ยามีส่วนอีกคนนะคะหลับแล้วค่ะพี่ยัด นี่ค่ะ ต้นนี้อยู่สูง ต้นค่อนข้างสูง ปีนไปเก็บยากหน่อย อร่อยไหมลูก พี่แซมมานี่ ไป มา ฮะ มานี่ นี่นะคะ เชอรี่หนูอยู่ตรงนี้แหละ ลูกสีแดงอย่างนี้นะคะ แลดูจะเหมือนเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วหวานและกรอบมากเลยค่ะ เอาไหม โอ้ย ไป ยัมมี่ ไป ไป ไปลูกไป <laughs> ลูกพีช ไป ว้าว สวนเชอรี่ค่ะ นี่นะคะ สวนสวนเลย เป็นสวนเลย นี่